ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะพาไปดูกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจสานพลังให้กับกลุ่มคนพิการในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะให้มีแรงกายแรงใจที่เข้มแข็งในการใช้ชีวิตในสังคมภายนอกอย่างปกติสุข โดยอบจ.ยะลานะคะบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดโครงการค่ะสานฝันปันรักเพื่อให้ผู้พิการได้สุขใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจ.ยะลาค่ะ
จังหวัดยะลา มีผู้พิการจำนวนมาก ส่วนใหญ่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จำเป็นต้องมีผู้ดูแลคอยให้ความช่วยเหลือในการใช้ชีวิตประจำวัน อีกทั้งผู้พิการเหล่านี้มักมีพฤติกรรมที่ชอบเก็บตัว มองว่าสภาพร่างกายของตนเองนั้นแตกต่าง จึงเลี่ยงการใช้ชีวิตและแยกตัวออกจากสังคมภายนอก ก่อให้เกิดสภาวะทางจิตใจ เครียดและไม่สบายใจ หมดกำลังใจในการใช้ชีวิตอบจ.ยะลา หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการจัดระบบบริการสาธารณะ ดูแลช่วยเหลือคลายทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการ ให้ความสำคัญพัฒนาคุณภาพชีวิตมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้พิการถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า หากได้รับการส่งเสริมและการพัฒนาศักยภาพ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจ การใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพ อบจ.ยะลาได้บูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานโครงการสานฝันปันรักขึ้น เพื่อให้ผู้พิการสุขใจมีชีวิตที่ดี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้เล็งเห็นถึง คนพิการเนี่ยเพื่อต้องการให้คนพิการมีความรู้สึกว่าตัวเองได้รับการเอาใจใส่ต้องการให้เขาเนี่ยรับรู้ว่ามีคนเนี่ยเอาใจใส่มีคนดูแลได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงกับคนทั่วไปในวันนี้ แล้วก็ต้องการให้มีองค์ความรู้ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องการประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องพิษภัยมหันตภัยอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย ทางด้านโซเชียลนะครับก็มีพวกมิจฉาชีพเนี่ยชอบส่งไลน์ส่งอะไร เที่ยวโกหกกับคนพิการเพราะฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็จัดเสวนานะครับจากภาคส่วนต่างๆเพื่อให้ความรู้ในเรื่องต่างๆกับผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้เพื่อให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและมีความรู้สึกว่าเหมือนคนปกติทั่วไปครับ
กิจกรรมสานฝันปันรัก เป็นโครงการที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้พิการในพื้นที่จังหวัดยะลา อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ให้ผู้พิการ และผู้ดูแลคนพิการ ตลอดจนเปิดพื้นที่ให้กลุ่มผู้พิการได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พบปะสังสรรค์ สร้างความมั่นใจให้มีจิตใจเข้มแข็ง ใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้เหมือนคนปกติทั่วไป
วันนี้พาผ้ามัดย้อมเป็นเสื้อหมวกผ้าเช็ดหน้าค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราทำงานได้ต้องช่วยเหลือครอบครัวได้ค่ะ ก็ขอบคุณทางอบจ.ยะลานะคะ ที่ให้มีการอบรมทำผ้ามัดย้อมจะได้ต่อยอดช่วยเหลือครอบครัวด้วยค่ะ ตอนนี้มีสมาชิก10 คนค่ะ มีผู้พิการแล้วก็ผู้ดูแลด้วยค่ะ ภูมิใจว่าถึงแม้เราจะพิการแต่เราก็ได้ถ่ายทอดให้คนปกติด้วยได้นะคะอยากให้คนพิการทุกคนนะคะลุกขึ้นมาสู้ๆถึงเราจะพิการเราก็สามารถทำได้ดีกว่าคนปกติด้วยค่ะ
ก็อยากจะกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดยะลานะครับว่าวันนี้ไม่ว่าท่านจะทุกข์ร้อนในเรื่องของสุขอนามัยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ท้องถิ่นนั้นด้วยความยินดีนะครับเป็นหน้าที่ที่ท้องถิ่นเนี่ยจะต้องดูแลในเรื่องนี้และให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขอนามัยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทุกข์ร้อนในเรื่องใดๆก็สามารถที่จะเดินเข้าไปในส่วนของอบท.นะครับท้องถิ่นอื่นๆและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยภายใต้คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยยินดีที่จะดูแลกับผู้ป่วยยินดีที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ป่วยที่พึ่งพานะครับอยากให้ทั่วถึงและอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลในส่วนนี้อย่างทั่วๆตามเกณฑ์ที่ได้วางไว้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนนะครับ
อบจ.ยะลา ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าดำเนินการตามยุทธศาสตร์จังหวัดยะลา ว่าด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และศักยภาพของประชาชน ควบคู่ไปกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในทุกมิติ สร้างหลักประกันทางสังคม ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัย โดยเฉพาะคนพิการ ซึ่งการเข้าร่วมโครงการสานฝันปันรักของผู้พิการ จะสามารถสร้างสุขทางใจ พัฒนาแรงกายจากต้นแบบที่อบจ.ยะลาให้การสนับสนุนอย่างเสมอมา สร้างพลังให้กลุ่มผู้พิการได้มีแรงเดินหน้า และใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติสุข